อะไร
ขอไวกว่านี้ได้ไหม
อ๋อ เออ
โอ้โห
มากกว่านี้หรอ
เอา ใช่ไวกว่านี้หน่อย
อย่างนี้ได้ไหม
โอ้ได้เลย
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
แบบไม่เอาแบบแรงรุนแรงนะ
เฮ้ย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 เชอะเชอะขอบพระคุณมากครับผมสำหรับสามร้อยบาทเดี๋ยวกูดูชื่อก่อน เย้ น้องมังกรทอง มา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 นี่เลยนี
มาเย่อะ
ห้องสักสำรับสำนักอาจารย์ยก
สำหรับ แต่
เอาเลย พี่มะเขือวันนี้พี่มะเขือจะทำยังไงต่อเอ่ย
อะไรพี่มะเขือพี่มะเขือต้องเป็น ต้องเป็นเขาเรียกอะไรวะ
ไม่ไหวละ
ลูกค้านะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> พี่มะเขือ
โอ้ยมะเขือเอาเลยเหรอ
ไหนอะไหนเสียง
ไหนเสียงอ่ะหนู
อะไรอ่ะ
เอาก็พี่มะเขือเขาลั่น
ไม่ก็ก็ต้องให้พี่มะเขือร้องดิ
เอ้าแล้วหนูล่ะ
อ๋อ
เมื่อ
หนูเป็นคนสักอะมาเดี๋ยวหนูสักเองพี่
มันก็ต้องซีน่าซีน่าไปด้วยกันด
มันมันก็ต้องทั้งคู่
มะเขือ
ี
ดิเอ้า
ไหนพี่มะเขือปล่อยหนูแต่หนูสักให้
อ่าอ่าอ่าพี่มะเขือ
หันซ้ายมาริโอหันขวาดูครับ เชื่องเหมือนหมาผมเลย
เฮ้ยนี่มึง พ่อมึงอะเอาเอายังไงล่ะ
โอมาเถอะนะกะไรแม่มาโอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้า
อ๋อหนูหาท่าไม่เจอแล้ว อุ๊ย
เอาเร็วๆเธอเอ้ยนาชีเร็วๆเขารอกันอยู่เนี่ย
มาเดี๋ยวหนูสักให้
เอาสิเร็ว
เนี่ยกำลังจะเอาแล้วก็
อ่าอ่าเอามะเขือเร็วน้องเขาจัดเต็มนะกูบอกให้จัดเต็มนะคนเนี้ย
เอาเร็วอ่ะ
กูบอกให้นะจัดเต็มนะ
เฮ้ยอย่าขาย
ยกครับเต้นได้
ครับ
เยอะ
ยัง
ยกครับเอ้ย
ไม่อยากจะเติมจะเต็มอะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณครับห้าสิบบาทเต้นได้ยังอะ ก็เต้นได้แล้วดิน้อง เนี่ยแต่ตอนนี้ซี่ก่อน
อ๋อหนูหาท่าไม่เจอแล้วอ่ะ
เอา
โอ้
เร็วๆดีหนูจะขึ้นให้พี่มะเขือเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ก็สั่งให้มา
ถ้าถ้าถ้าแรบบิดก็ได้หรอก
นั่ง
ถ้าแรบบิดอะ
ใช่
นั่งสักอะ
ใช่
เร็วๆเอา
เอาเร็วๆอ่า
มามาหนูนั่งสักให้
เออถ้าแรบบิดพี่มะเขือนอนซิพี่มะเขืออ่า
อ่าอ่าพี่มะเขืออ่ะ โอ้ ย ว้าอ้าว
โอ้เห็นไหมล่ะพี่ยก
เอ้า อะไรเนี่ยนาชีเอาไง อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วด้วยมึงโดนแล้วมะเขือโอ้ย เอาเอาต่อไปกันต่อ
เอาพี่มะเขือนอน
อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเร็วๆดีเร็วๆ
เฮ้ย
เอาหนูก็ทำเร็วๆดี
เอา ต้องให้พี่มะเขือร้องนี่
เอามันก็
เอา
เอาหนูก็ต้องร้องด้วยดิ
ผมถูกกระทำนะพี่ยก
เออ ก็หนูเป็นคนหนูหนูเป็นคนเสียบให้พี่มะเขือเขาน่ะ
ทำไมคะ เอาหนูเป็นคนเสียบยังไงคะ
เอาก็ของพี่มะเขือเขาตั้งอยู่ของหนูเอาลงไปเองอ่ะหนูก็ต้องเสียวดิ มันก็ต้องเสียวทั้งคู่แหละเอาเร็ว โอ้ยก็ เด้งหน้าจอไหมโอนเด้งหน้าจอโอนครับ wallet นะ wallet นะเอาไม่ต้องอายอายทำไมจะไปไหนอยู่ด้วยกัน
อุ้ยหนูอายพี่อ่ะ
เอาเลยเอาเลยอ่ะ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 ดิ อ่ะ
เฮ้ยพี่มะเขือนอนมันไม่ได้เลยทรงเนี้ย
เอาเร็ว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 เขารอกันอยู่เนี่ย
ใครรอครับ
พุยเนี่ยพี่รออยู่เนี่ยเอาเร็วพี่ไม่เคยได้เจอหนูนานแล้วเนี่ย
แป๊บนึงพ่อโอซีหนูโทรมาแป๊บนึงนะ
เอาสิ เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโดนด่า
อะไรอ่ะ โอ้ งงว่ะ ใส่หมวกก่อนเลยละกัน จุ๊บแล้วไม่มีใครจำกูได้ อุ้ยเอ้ย เสียงล่าเสียงล่า
เอาพี่มะเขือต้องร้องก่อนดีไม่บิวให้หนูหน่อยเหรอว่าถึงก็คือแบบให้หนูร้องเลยเหรอมันก็เกินไปไหม
เอา มาเอามาเขือบิ้วหน่อยมาเขือบิ้วหน่อยมาเขือบิ้วหน่อยคนนี้สุดนะคนนี้สุดนะเขือบิ้วหน่อย
เอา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 งี้มา
จะเต้นหรือจะสี
ผมอาจจะยังไม่ชินผมขอดูตัวอย่างจาก
่
เอาเอ้ยไอ้เหี้ยขอบคุณสามร้อยครับใครวะ
พี่ชายก่อนมา
เฮ้ย
ยกซด
ขอบคุณสามร้อยครับผมจังหวะนี้ ขอบคุณครับ
ยกซด
โอ้ยพี่โอ
ว่าไงว่าไง
คุณมันเคยๆอ่ะ
เอาเร็วดิให้ให้เขาอุ้มดิ
กูขอกูขอเซิร์งก่อนเอาละครับผมขอบพระคุณมากสำหรับสามร้อยบาทนะครับผมใครวะ ใครมันให้กูสามร้อยบาทมึงเสนอเงือกออกมาดิ กูดูทรงแล้วน่าจะเป็นไอ้มังกร ไม่สนไปก่อนเลย
ขอแบบไม่เอาแบบแรงรุนแรงนะ
เฮ้ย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 เจอะเจอะขอบพระคุณมากครับผมสำหรับสามร้อยบาทเดี๋ยวกูดูชื่อก่อนเย้น้อง
เบา
อืม
มังกรทอง
ไม่หนูคนมันเคยๆอ่ะ
กูบอกแล้ววันนั้นนะถ้าไม่แน่นะกูไม่ยอมโดนมึงฟันหรอก เฮ้ยเฮ้ย เจอะเจอะเจอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  โอ้กูเหนื่อยละ
เฮ้ยไปถามด้วยนะสาวคนนั้นอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ก็ต้องเย็ดก็ต้องเย็ดว่ะไอ้น้องมังกรขอบคุณมากนะมังกร
แต่ไม่ได้เล่นกับใครนะ
เพียงจึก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 
โอ้ยขอบคุณครับน้องมังกร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะไอ้มังกรเดี๋ยวเต้นให้อีกเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิ
ฮะเขาให้หนูทำกับพี่ไม่ใช่หรอพี่จะสั่งให้
พี่เฟรม
เออ
หนูไม่ใช่หรอ
คนหล่อครับมอง
เออพี่ยก
ครับ
กล้องหน่อยนี้นะครับแชทหน้าของคนเป็นพ่อหื่นกา
พี่ยกสั่งให้เขาไหมเนี่ย
เออ
มมากๆวันวันหาแต่สี่
เว้ยเหี้ย
เอาเงียบ
อะไรว่าไง
พี่ยกเขาบอกว่าเขาจะสักเขาอยากให้พี่สักให้อ่ะ
เออ
ได้ไหม
อ้าว
เมื่อกี้เขา
เอายังไงเนี่ยหนูเตยเอาไง
อ่ะอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยผมเลยมา อ่ะ
อ่ะมา
ไม่เป็นตัวอย่างแล้วพี่มะเขือต้องทำตามพี่สมพี่โยโซ
อ่ะ ได้ครับได้ครับถ้า
พี่โย
อ่ะมามารับขึ้นมารับขึ้นมา
มีตัวอย่างผมทำเป็นเลย อ่ะ
อ่ะ
จึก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 
พร้อมหรือยัง เอ้ยจึกอะไรเรากดไว้สิ
เพียงจึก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 
ไม่กดไว้กดไว้ไม่ใช่อย่างนี้
เอาให้ดูเอาให้หนูก่อนนะ
กดไว้ เอางี้ขออนุญาตเบาเสียงนะครับ ดูแล้วนะเสียงเบาเสียงดังเอางี้นะ หนูหนูนาชีพี่ขออนุญาตสักให้หนูนะหนูโอเคใช่ไหม
หน้าหน้ากระจกได้ไหมนี่หน้ากระจกได้ไหม
ฮะ <laughs> หน้ากระจกเลยเหรอ อ่ะ
โอ้ยหน้ากระจกมันก็ไอ้นี่เกิน
ไม่เกินหรอกอ่ะพี่ขออนุญาตสักเลยนะ
ไม่ชอบเห็นตัวเองเวลาโดนอะ
เออไม่เป็นไรหรอกหนูก็ดูไปเหอะอัสกปือ ฮึบอื
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
ม เป็นยังไงบ้างล่ะเข้าลึกแล้วนะเนี่ย
เจ็บอ๋อ
โอ้ยดังๆอันนี้อีก โอ้โห โอ้โห หมดขนาดนั้น
วันนี้
อีกทีดิ ขอแทงลึกกว่านี้ อืม ลึกกว่านี้อีกเร็วๆนี่
อ่ะ
พี่จะซอยไปแล้วนะเนี่ยเอาคึบคึบ
อ่ะ
อืม
พี่โอครับ
ครับ
มาเร็วครับมาดูคนพิการกายภาพบำบัด
เออ
พ่อมึงไงสัตว์
รีขำอะไรกันเฮ้ย
ไม่ทำหรอก
อุ้ย
เข้าลึกเข้าลึก
มันจะกระจีไงเลยขำอ่ะ
อืมน้องกันเจอจีเหรอพี่พี่แทงสุดเลยนะเนี่ยคือ ขอเล็กกว่านี้ได้ไหม ฮัลโหล
อ่า
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยพี่ขออนุญาตซอยเลยนะซอยซอยอืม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  อืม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 
เสร็จแล้วมั้ง
อืมอืมอืม อ่า
ผัดกันดีผัดกันดีเฮียผัดกันดีพี่มันต้องไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าผัด
อ่าต่ออ่าต่อไปตามมะเขือตามมะเขือตามมะเขือ
มันต้องผัดกันขึ้นผัดกันขึ้น
โอ้ยมะเขือมาเร็ว
อุ้ยผัดกันขึ้นยังไงคะ
อ่ะแล้วบิดบ้างแล้วบิดบ้างเอ้า
แล้วปิดไหนวะกูไม่เคยใช้ต้องถาม
แบบว่า
อ่ะ
ไปดี
มันปิดไง หนูจำไม่ได้แล้วพี่ต้องกดท่าอะไร
ไหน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  มันก็สรรหาคนดูครับ ฮะ
พี่เดี๋ยวมานะพี่ไปตีเบเบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
เอา เออเอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ดิตัวตัวตัวพี่ใหม่ดิน้อง ค้างค้างค้าง
สลีปสองสลีปสองสลีปสอง
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่อันไหนเอากดใหม่ดิ สลีปสองเหรอ
ใช่
อะไรไม่ใช่ท่าดาดาท่าดับเบิลนอนมันไม่เข้าที่เว้ย
มันเข้าได้อยู่หรอก
ไหนอะขอลองเข้าหนึ่ง
เขียนเขียนยังไงนะเขียนยังไง
S L E E P
เออเออ
S อะไรนะ
S L E E P เนโกสลีปสองอ่ะ
มันไม่ติดว่ะ
กด X
พี่
มึงต่อย
ก่อน
ต้องกดตัว
มึงต่อยกู
ดีกด
บี
ดิมึง
X
ก่อน
ต่อยกูดิ
ก่อนกด X
ดิ
ไม่กด X ไม่ได้มึงต่อยกูดิมึงต่อยกูดิเออจบไปนะแป๊บนึง
ก่อนกด
เอ้า โอ้ย มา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 พี่มาเขือว่าเขาไม่หายเนี่ย
มัน มันมันตรวจไม่ได้ว่ะเอาเขือทำดิ
อีกทีอ่ะไม่ไม่พี่พี่พี่ยกอ่ะ ลองใหม่อุ้มใหม่อ่ะรุ่มใหม่แล้วกด X อ่ะ
อ่าอุ้มอุ้มไป ว่ายกด X ของกูมันไอ้นี่ไงมันเล่นของได้ไง
กดตัวบีดิ
อ๋อตัว B โอเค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 
โอ้ย
เอาเอากดลงไงอ่ากดใหม่
ทำไมมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ยฮะ
เออเขาหมดฟิวแล้วเขาจะหมดฟิวแล้วพี่
อะไรต่อ
เออหมดละ ไม่ค้างละค้างคนเดียวเลยนะ
อ่ะ เออ
คึบ
อ๋อ
คึบรึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย โอ้โหมันต้องอย่างนั้น ฮัลโหล
อะไร ฮะ
ขอไวกว่านี้ได้ไหม
เออ
โอ้โห
มากกว่านี้หรอ
เอา ใช่ไวกว่านี้หน่อย
อย่างนี้ได้ไหม
โอ้ได้เลย
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะโอ้ย อื้อหือสงสัยต้องเปิดเพลงกับเกิดเดี๋ยวบินแป๊บนึงนะคะอ๋อต่อดีเร็ว
ฮะ
ขอไวกว่านี้หน่อยได้ไหมเล่า
เราแค่นั้นยังไม่ไหวหรอคะไหวหรอ
ยัง ขอที่ทีเลยใช่
ไหวหรอ อ่ะ
อือหือ ดูมันวะมึงดูมันวะอือหือ อือ
อืม
โอ้ย
อืม
ขอโอ้ยลงลึกๆเลยนะ เออ
อืมลงลึกแค่ไหนคะ
อืมเอาลงแบบตึงๆเลยอ่ะ
แบบนี้ได้ไหม
เออได้เลย
สุดปอกสุดปอกโอ้ยล่ำยาวสุดปอก
อืมอื มอืมอืม
อ๋อ
อ้า เอ้ยยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ไม่เสร็จก็ชักต่อเองเถอะ
อ่า อะไรนะ
เนี่ยยังไม่ได้ยินเสียงร้องพี่มะขามเลยไหนบอกว่าเด็กไง
มะขามมะเขือ
เออว่าคือ
อ่าต่อไปตามมะเขือต่อไปมะเขืออ่าอ่า
มากลับกันเถอะปะ
เอา
ไม่ดูดีบิดอ่ะ
เอา เอาไอ้เขือเขาจะเอามึงไปไหนอะไอ้เขือ
บิดอ่ะครับดูดี
เอา เอาไอ้เขือน้องเขาต้องการเองก็สนองให้เขาหน่อย เอา
เออเอาบิดอ่ะ
ไอ้เขือ
พี่มะเขือครับ
ว่าไงครับ อะคะ
สนองอ่าสนองให้เขาหน่อยเร็วสนองให้เขาหน่อยอ่าอ่า
แค่นี้ขอไม่ได้หรอคะ
เออเอาดีเอาดีเร็วเขือเร็ว เอาเร็วเร็วเขือน้องเขาเสนอสนองให้หน่อยเร็ว
สอบเสร็จก็จะให้หนูมาหาเลยเหรอ
อุ้ย อะ
อะไรนะ อะไรนะ
ไอเอาจริงเขือ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ก็สอบเสร็จมึงให้เขาไปหาจริงเหรอ
พ่อมึงไอ้ยก
อ๋อ
อ้าว มาอะไรอ่ะคือไงเนี่ย
โอ้ กูมีหลายเรื่องเลยยกกูจะกูจะซวยหลายเรื่องละ
เอ้า
เอาทำไมครับ
สอบเสร็จจะให้ไปหา
สอบเสร็จแล้วให้หนูไปหาไม่ได้เหรอ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย ดูเสียงว่ะดูเสียงว่าเขือว่ะโอ้
โอ้ขึ้นรถด่วนเลยอย่างนี้ขึ้นรถด่วนเลย
โอ้ยเขืออะไรวะเองยังไม่ได้จัดเลยนะเขือ โอ้
ไว้ที่หลังก็ได้ครับไม่รีบ
มังกรทองพี่พร้อมแล้ววันนี้ไอ้เขือไม่กล้าเนาะน้องทุกทุกคนครับ
โอ้โห
user ที่น่ารักทำไมไอ้เขือไม่กล้าวะคนดู
อยากได้ยินเสียงพี่มะเขือบ้างอ่ะ
โอ้
แบบสอบเสร็จก็ให้ไปหาเลยเหรออ่ะ
ย เออไอ้เขือเรื่องจริงใช่ไหมอันนี้คือเรื่องจริงอ่ะอันนี้ไม่ได้โกหกถูกไหม ฮะเตยไม่ได้โกหกใช่ไหม
โกหกอะไรพี่
ก็ที่ให้มาพี่มะเขือให้ไปหาอะ
ไม่
อุ้ย
มาหาอะไรพูดเล่นเฉย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เออ
เออ
มึงอย่าพูดไปเรื่อยพี่ยกไอ้เหี้ย
อ่าเอาคุยแล้วพอเจอจริงๆไม่เห็นกล้าเลยอ่ะ เขือ
เออ
เอา
ตอนพูดพูดไม่หยุดเลยเจอหนูไปไม่ไม่พูดเลยดีเนาะ
เอา เออ อุ้ยอุ้ย ไอ้เขือเอาไงเนี่ย โอ้ยอยากคนออกแก๊งไอ้บัสก็เข้าไม่ทันไอ้เหี้ยบัสมันไม่เข้าอ่ะ อืมไปไหนขอบคุณนะครับน้องมังกรเฮ้ยมังกร เองโดมาเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ครบพันห้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดาบไว้คนไหนวะเนี่ยว่าไงว่าไง
พี่ยก เมื่อไหร่จะเริ่มเรียกหนูว่าเตยสักทีวะ
เอาจะให้เรียกแบบนี้ให้เรียกแบบไหนล่ะ
เอาก็บอกว่าชื่อนาชิไงนาชิอ่ะ
นาชิ
เรียกชื่อโอซีอยู่นั่นแหละ
เอาก็พี่มะเขือเขาชอบเนาะเนี่ยมานี่สิ
อ๋อเขาไม่ได้
มะเขือเขาชอบมึงจริงๆนะเนี่ยน้องอ่ะ
แป๊บนึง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 
เอา เอาเอา
ไหนพี่ยกพูดนี้สอบเสร็จจะให้มาหาเลยเหรอ
อะไรวะ สอบเสร็จจะให้มาหาเลยเหรอ
ไม่มันต้องอ้อนๆหน่อย
สอบเสร็จจะให้มาหาเลยเหรอ
ไม่ได้อย่างเงี้ย
เนาะให้พูดไงอ่ะ
ขอแบบว่าขอแบบโทรมาแล้วแบบไม่ไหวแล้วเราก็อ้อนอ่ะแบบว่าคือแบบว่าต้องไปหาแน่
ไอโฟน ทำดิน้อง
อะไรพี่
อ๋อไอ้รีเฟกเหรอรีเฟกมาดิรีเฟกทำดิ
อะไรพี่ไม่เอาผมไม่รู้เรื่อง
เร็วก็บอกเขาว่าสอบ
พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม้ก็พี่ก็มาตามคนเข้าเมืองนี่แหละเอาดิ
ๆคุยกับพี่ชายไงเนาะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเหม่อเหม่อแบบนะ
<laughs>
เนี่ยให้พี่คนนี้พูด
แต่ละคน ไม่ผมจำเฟซน้องเขาไม่ได้แล้วว่ะแต่น้องเขาไม่ค่อยลงรูปคุณดู
เอาเหมือนกันหมดเลย
คือเอาง่ายๆอ่ะคือแบบว่าสุดอะสุดอะอันนี้น้องมันเป็นน้องสมัยเล่นสมัยตอนที่ผมเป็นตำรวจแล้วนานแล้วนู่นหกเจ็ดปีที่แล้วเรา ใช่นานแล้ว อืม กูงงว่ะทำไมกล้องกูบ้านกูมันไม่ชัดวะกูไม่ได้รีเน็ตเหรอวะไอ้เหี้ยคนดูจะดูยันดึกไหมผมจะได้ไม่ลง stream เอาไงคนดูจะดูไหมวันเนี้ยผมถามตรงๆเลย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไอ้ไอ้เขือมันกลัวเมียจริงเหรอคนดูไหนกูดูดิไอ้เขือกลัวเมียจริงเหรอ